สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับครูวารุณียอมพันธ์หรือว่าครูอบนั่นเองในช่องครูวารุณี Channel ค่ะ วันนี้นะคะครูอบก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ หัวข้อที่หนึ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือ การรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ค่ะ ในขณะที่เด็กๆนะคะ แปรงฟันอยู่นะคะ เราไม่ควรเล่นน้ำในขณะแปรงฟัน ไม่กลืนกินยาสีฟัน เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ หัวข้อต่อมาค่ะ การรักษาความปลอดภัยในการเล่นนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการเล่นที่ถูกวิธีนั้นเป็นอย่างไร การเล่นสไลเดอร์นะคะ เราควรที่จะผลัดกันลงนะคะ ไม่ควรที่จะลงพร้อมกันหรือว่าขึ้นไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ค่ะ การนั่งชิงช้านะคะ ก็ควรที่จะนั่งให้เรียบร้อยนะคะ จับให้แน่นค่ะ การเล่นบ่อทรายก็เช่นกันนะคะ การเล่นบ่อทรายนะคะ เด็กๆควรเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ควรปาทรายใส่กันนะคะ ระวังทรายจะเข้าตานั่นเอง การเล่นที่ถูกวิธีเด็กๆคิดว่า ภาพไหนคะที่เล่นได้ถูกวิธีและไม่เกิดอันตรายคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพที่สองเป็นการเล่นที่ไม่ถูกวิธีนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเดี๋ยวทรายจะเข้าตาและเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อมานะคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการเดินข้ามถนนนะคะ เด็กๆต้องใช้ทางม้าลายในการข้ามถนนนะคะ หรือขึ้นสะพานลอยนั่นเองค่ะ และไม่ควรที่จะไปวิ่งเล่นบนท้องถนนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนได้นะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ การระวังภัยจากอุปกรณ์ที่เสี่ยงอันตราย การระวังเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่น ตู้เย็นค่ะ เตารีด หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ทีวี พัดลม แล้วก็สายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้นะคะ เด็กๆควรที่จะให้ผู้ปกครองนะคะ ดูแลหรือว่าเปิดให้เรา เปิดพัดลม เปิดทีวีให้เรานะคะ เราไม่ควรที่จะไปเปิดเองค่ะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังไม่รู้จักวิธีการใช้ที่ถูกต้อง อาจจะทำให้เด็กไฟช็อตได้นะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ การระวังของมีคมนะคะ เช่น กรรไกร คัตเตอร์ มีด แล้วก็ตะปู สิ่งเหล่านี้นะคะ เด็กๆห้ามใช้เองเลยนะคะ ถ้าเด็กจะตัดกระดาษต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะคะ อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ เด็กๆไม่ควรหยิบมาใช้เอง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดมือและทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ การระวังภัยต่างๆจากอะไรบ้าง การระวังภัยจากสัตว์มีพิษ อ่า เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์มีพิษนั้นมีอะไรบ้างนะ ใช่ค่ะ ผึ้ง ตะขาบ งู แล้วก็แมงป่อง สัตว์มีพิษเหล่านี้เด็กๆห้ามไปใกล้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้ามันกัดเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะงูนะคะ ที่มีพิษร้ายแรง ทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ การระวังภัยจากคนแปลกหน้าค่ะ อ่า ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาหาเรา เอาขนมหรือเอาลูกอมมาแลกให้เรานะคะ ห้ามไปใกล้เด็ดขาดนะคะ เด็กๆ เพราะว่าอาจจะเป็นคนร้ายหรือว่าคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะ เราควรหลีกเลี่ยงจากคนแปลกหน้าและปฏิเสธการรับของต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ ความปลอดภัยในการใช้ยา ยานะคะก็จะมียาที่ใช้ภายในและภายนอก ยาที่ใช้ภายในนะคะ อย่างเช่นน้ำเกลือ แอลกอฮอล์ ยาหม่อง เป็นต้น สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นยาที่เราใช้ภายในห้ามกินโดยเด็ดขาดนะคะ เด็กๆ การใช้ยาเหล่านี้เด็กๆก็ควรที่จะให้ผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ ทำให้ช่วยทายาให้ ไม่ควรใช้เองนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังเด็กอยู่นะคะ อาจจะยังไม่รู้และแยกไม่ออกนะคะ ยาที่ใช้ภายในนะคะ คือยาที่เราสามารถทานได้นะคะ อย่างเช่นยาพาราซาร่านะคะ ที่เป็นแบบเม็ดหรือแบบน้ำนะคะ การใช้ยาก็ควรที่จะอยู่ในการดูแลของคุณครูและผู้ปกครองเช่นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าความปลอดภัยนะคะ ที่ครูสอนไปวันนี้มีอะไรกันบ้าง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมท้ายบทนะคะ ให้เด็กๆได้ ทำกันในวันนี้ก็คือการเล่นที่ถูกวิธีและไม่เป็นอันตรายคือภาพใด เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครู ตอบกันนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง เด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ เป็นการเล่นที่ถูกวิธี ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย ใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นการเล่นที่ถูกวิธี เล่นอย่างระมัดระวัง ส่วนภาพที่สองนั้น เป็นการเล่นที่ไม่ถูกวิธีนะคะ และทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูอบก็ได้นำความรู้สาระดีๆมาให้เด็กๆแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราจะทำอะไรปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันเราควร ระมัดระวังนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้นะคะครูอบก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ